ควันลอยออกมา ใจลอยออกไป ควันลอยหมดไป ใจไม่กลับมา กว่าจะรู้ตัวว่าเล่นอะไร ทุกส่วนของร่างกายก็กลายเป็นทาสยา
I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I can feel your heart and I sympathize, and I'll never criticize all you've ever meant to my life. I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back from where you might belong.
You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye.
สน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดฝน สิบแปดหนาว มันร้าวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
อย่างนี้เหรอที่เขาว่าเท่กัน นี่สิของจริง เฮ้ย พี่ เลิกสูบดีกว่าไหม เล่นกีฬาดีมันกว่าอีก
ครับการที่คนไทยเราหันมาสูบบุหรี่มากขึ้นทุกวันทุกวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไร เพราะว่าทั้งที่บุหรี่ก็ไม่มีประโยชน์แก่ร่างกายเราอยู่แล้วยังเปรียบเทียบนะครับ เราเอาขี้ กับบุหรี่มาวางให้หมามันเลือก หมามันยังเลือกกินขี้ที่ยังพอมีประโยชน์ มีกากใยอาหารที่จะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายของมัน หมามันยังคิดได้ มันไม่เลือกบุหรี่ที่เป็นโทษแก่ร่างกายมัน แล้วคนเราสิครับ ทำไมถึงเลือกบุหรี่ที่เป็นโทษกับร่างกายเรา ทำไมไม่เลือกอย่างอื่น
ไม่รู้เวรกรรมอันใด ดลใจให้ฉันต้องเจอ ตกเป็นทาสรักให้เธอทำร้ายหัวใจตลอด ดีกับเธอเท่าไร เธอยังคว้าใครๆมากอดตาก็ไม่บอก แต่ต้องทำให้เห็นทุกที เหมือนอยู่
ห้าสี่สามสอง